ผมดาบตำรวจวสันต์บัวศักดิ์ผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรอำเภอดอยสะเก็ดพบชายวัยรุ่นท่าทางมีพิรุธนั่งบริเวณศาลาข้างทาง
นายคนนี้กำลังรอเพื่อนเอายาบ้ามาส่งอยู่แหมเปลี่ยวๆโล่งๆแบบนี้ใครจะไปรู้ว่าเอายาบ้ามาส่งกันเลือกฮวงจุ้ยเก่งจริงๆเฮ้ย ตำรวจตำรวจมาทำไมที่เปลี่ยวๆแบบนี้คิดว่าเลือกที่ดีแล้วนะเนี่ย ดีไปแล้วไปแล้ว อ้าว
เฮ้ย เอาจอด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 ทำไมวะ
เอากลับมาอีก
ครับ
จะทำอะไรพี่ครับ
อ๋อมารอเพื่อนครับ
เมย์ช่วยไหม
ไม่มีเลยครับ
อยู่คนเดียวได้นะ
ได้ครับอยู่คนเดียวได้
เอาไปแล้ว โล่งอก เอาเอ้ยกลับมาทำไมอีก
อยู่เป็นเพื่อนดีกว่าแถวนี้มันเปลี่ยวนะ
ไม่เป็นไรพี่ผมอยู่คนเดียวได้
อย่านะ เปลี่ยวอย่างนี้ผมอยู่เพื่อนดีกว่า
เอาเกิดมาใจดีอะไรไม่เอาเพื่อนตอนนี้
ไม่เป็นไร เดียวพี่
พอเปลี่ยว
เฮ้ยไม่ใช่คือแบบผมใช้สมาธิคิดอะไรมันเพลินนะพี่ผมไม่ขออยู่คนเดียวนะครับ
งั้นฉันอยู่เดียวแล้วกัน
ครับ
ผมไม่รบกวนแล้ว
ครับ
โล่ง
เฮ้ย อะไรพี่
ว้ายกลับมาอีกแล้ว
เดี๋ยวขอไปฉี่ข้างหลังหน่อยนะ
เฮ้ยพี่เอาเฮ้ยพี่เดี๋ยว
ไม่ไหว
เอาจะทำอะไรก็ทำเร็วๆเลยเดี๋ยวผมส่งยาจะยุ่ง
ฉี่ โอ้ย
ตัดเห็นแม่นยังกระจับวางเพื่อนมาพอดี ไป ตำรวจอยู่ข้างหลังไป ตำรวจอยู่ข้างหลัง
อ๋อสายหน้า นี่แกสายหน้าเหรอ
ไป ตำรวจอยู่ข้างหลัง
อ๋อนี่แกสั่งยาบ้าค่า5 เม็ดอย่าบอกนะว่าแกจะไม่เอาอ่ะ
ไปตำรวจอยู่ข้างหลัง
เฮ้ยสายหน้าอย่างนี้ไม่ได้เลยเว้ยแกสั่งยาบ้ามาแล้วอ่ะแกก็ต้องเอาดิ
ยังอีกเฮ้ยเขาไม่ได้ส่ายหน้าเขาบอกว่าไปก่อนไปก่อนตำรวจอยู่ข้างหลังเอาหมดกัน
เอา เอา แล้วไปกำไว้ทำไมแล้วแบมือดิเอา
มาแล้วครับหมดกันเลยโดนเลยมัน
โอ้ยวายบอกให้ไปก่อนไปก่อนตำรวจอยู่ข้างหลังเนี่ย
อ้าวแล้วใครจะไปรู้แล้ว โอ้ ก็เห็นแกน่ะตั้งเงียบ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 
เขาบอก
แล้วใครจะไปรู้แล้วภาษาอะไรเนี่ย
ไปก่อน แกโง่โอ้โห
โอ้ยใครจะไปพูดอะไรได้ก็ตำรวจอยู่ข้างหลังว่าแต่พี่ครับเปลี่ยนที่เลือกประกอบการกระทำผิดกฎหมายกันเถอะครับที่เนี่ยฮวงจุ้ยดีแต่ดวงไม่ดี
บริเวณนั้นเป็นบริเวณป่าไม่มีบ้านคนเราก็แปลกใจว่าทำไมมานั่งรอได้ยังไงจนกระทั่งเพื่อนเขาอีกคนหนึ่งขี่รถมอเตอร์ไซค์มาถึงยาบ้าจำนวน5 เม็ดครับก็เลยได้เข้าแสดงตัวเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจฝากเงินไปซื้อยาบ้า
ขอขอบคุณดาบตำรวจวสันต์บัวศักดิ์ผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสภ.ดอยสะเก็ดเจ้าของเรื่องรอเพื่อนที่ศาลา